ระหว่างบรรทัดของสูตรคณิต มีชื่อของเขาแอบซ่อนอยู่ และระหว่างรอยไฮไลท์สีพาสเทล มีหัวใจของเธอเต้นดังยิ่งกว่ากลองสอบเข้า คืนลมอุ่นบนดาดฟ้าหอสมุดมหาวิทยาลัย แสงไฟเมืองด้านล่างพราวราวหมู่ดาว มิ้นท์วัย สิบแปด ปี กำกระดาษตอบรับเข้ามหาวิทยาลัยไว้ในมือ ส่วนภูผารุ่นพี่ปีหนึ่งผู้เคร่งขรึม ยื่นเสื้อกันหนาวให้ เธอสวมมันพร้อมกลิ่นดินสอ ไม้บรรทัด และกาแฟที่คุ้นเคย เขากระซิบเบาๆว่า ยินดีต้อนรับนักศึกษาคนใหม่ ปลายนิ้วของทั้งคู่แตะกัน ราวประกายไฟจากไฮไลท์สีเหลือง และจมลงที่จูบแผ่วเหมือนลมหายใจแรกของเช้า ไม่ไรร้อน แต่แน่นอุ่น นุ่ม ลึก เหมือนประโยคดีๆ ที่ได้คำตอบถูกทั้งแผ่นข้อสอบและทั้งหัวใจ มิ้นท์สาวม หก ผู้สดใส ชอบผูกผมหางม้า และพกสมุดปกใสติดสติกเกอร์ท้องฟ้า เธอฝันอยากสอบติดคณะวารสารศาสตร์ เพราะอยากเขียนเรื่องราวธรรมดาให้กลายเป็นเรื่องพิเศษ เธอเรียนดีระดับหนึ่ง แต่แพ้ความกังวลก่อนสอบทุกครั้ง ภูผารุ่นพี่ปีหนึ่งวิศวะที่ดูเงียบ นิ่ง และมีวินัยเหมือนกริดเส้นกราฟ เขาทำพาร์ทไทม์เป็นพี่ติวที่คาเฟ่กวดวิชาเล็กๆ ใกล้สถานีรถไฟฟ้า เขาไม่ใช้คำพูดหวาน ทว่าทุกประโยคเป็นดินสอกด ศูนย์จุดห้า มิลลิเมตร ที่คมพอจะขีดเส้นทางให้ชัด เขาพบมิ้นครั้งแรกในเช้าวันฝนพรำ เธอมาสาย หายใจหอบ และขอโทษด้วยรอยยิ้มที่ทำน้ำค้างในแก้วน้ำเย็นละลาย ภูผาชี้เก้าอี้ตรงข้าม ยื่นผ้าเช็ดหน้าให้แล้วเริ่มอธิบาย โจทย์ยาวก็ทำให้สั้นโดยการแยกชิ้นส่วน รักที่ยาวก็เหมือนกัน ค่อยๆอ่านทีละบรรทัด จากหนึ่งชั่วโมงกลายเป็นสอง จากโจทย์เลขกลายเป็นแผนชีวิต เขาสอนเธอทริคจำสูตร เธอสอนเขาฟังเพลงอินดี้ และวิธีดูพระอาทิตย์ตกผ่านหน้าต่างสถานี สองดวงใจค่อยๆขีดเส้นใกล้กันอย่างสุภาพ มีระยะห่างเท่าความเคารพ มีคืนหนึ่งก่อนวันเกิดครบ สิบแปด ของมิ้น เธอบอกเขาว่า เธอกลัวสอบไม่ติด ภูผาหยุดนิ่งและวาดแผนผังด้วยปากกาเจล ถ้าพลาดแผน A ก็ยังมี B C D เหมือนเขาวงกตที่มีประตูเล็กๆซ่อนอยู่ ขอแค่เธอเดินต่อ คำพูดนั้นเป็นไฟทางและเป็นผ้าห่มในวันที่เมืองเปียกฝน วันประกาศผลสอบเข้า ท้องฟ้าสีฟองนม เมฆบางพาดเหมือนกระดาษวาดรูป มิ้นยืนหน้าจอคอมในบ้าน มือสั่นเหมือนปลายไม้ขีดก่อนจุดไฟ เธอเลื่อนหาชื่อช้าๆ แล้วมันก็อยู่ตรงนั้น ชื่อเธอในรายชื่อผู้ผ่าน เธอร้อง ติด เสียงดังจนยุงตกใจ แม่กอดเธอแน่น น้ำตาหวานเหมือนชานมใส่น้ำผึ้ง เย็นวันนั้นภูผานัดเธอที่ทางเดินดอกชมพูพันทิพย์ในมหาวิทยาลัย เขาเตรียมสมุดโน้ตบุ๊กคราฟต์มอบให้ หน้ากระดาษทุกแผ่นถูกแปะโพสต์อิทรูปดาวตัดจากข้อสอบเก่าจนเต็มเล่ม ดาวจากโจทย์ที่เคยทำพลาด ดาวจากความพยายาม ดาวจากคำให้กำลังใจ เขาพูดว่า นี่คือท้องฟ้าที่เธอสร้างด้วยตัวเอง ลมเย็นค่อยๆไหลผ่าน พาเศษดอกสีชมพูปลิวเหมือนหิมะในฤดูที่ไม่ควรมีหิมะ มิ้นเปิดหน้าหนึ่ง พบรูปถ่ายโพลารอยด์ใบเล็ก เป็นภาพเธอเอียงคอขณะตั้งใจฟังที่คาเฟ่กวดวิชา ติดโน้ตว่า number one favorite view เธอหัวเราะทั้งน้ำตา ใจเต้นเหมือนเครื่องเมโทรนอมตั้งที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บี พี เอ็ม ภูผาถอดนาฬิกาข้อมือหนังเข้มออก ชูขึ้นเล็กน้อย ระวันรอคอย เธอคือเหตุผลที่เวลาเดินตรง วันนี้อยากให้มันเดินไปพร้อมกัน เขาไม่ได้สวมให้เธอทันใด แต่ยื่นให้ด้วยสองมือเหมือนยื่นคำมั่นที่คมชัดกว่าคำสาบานใด มิ้นรับไว้ นิ้วทั้งสองแตะกัน เพียงแค่สัมผัสน้อยๆ แต่ไฟในอกก็ลุกเหมือนไฮไลท์สีพีชปาดบนประโยคสำคัญ เขาค่อยๆประคองมือเธอไว้ ฝ่ามือนุ่มและอุ่นราวแก้วโกโก้ที่เพิ่งยกลงจากเตา ตั้งแต่วันนี้เราเดินช้าได้ แต่ขอเดินด้วยกันนะ เสียงเขาไม่ดัง แต่มั่นคงเหมือนสกรูตัวเล็กที่ยึดสะพานทั้งเส้น ฝนโปรยบางพอดี เม็ดฝนเล็กเท่าจุดไข่ปลา ตกลงบนไหล่เสื้อและสายผมของมิ้น เธอยิ้ม เอียงหัวให้ลม กลิ่นหญ้าเปียกทำให้อากาศหวานอย่างประหลาด ภูผาคลี่เสื้อกันฝนใส่เธอ อ้อมแขนของเขาเป็นร่มที่บังโลกทั้งใบไว้ด้านนอก จังหวะนั้นไม่มีคำหวานยืดยาว มีเพียงความเงียบที่พูดได้ เขาโน้มตัวลงใกล้ แววตาอ่อนละมุนเหมือนหมึกปากกาเจลบนกระดาษครีม จูบที่เกิดขึ้นสั้น แผ่ว เบา เหมือนแนบหน้าผากกับหน้าต่างเย็นในเช้าวันฝน แต่มันลึกยิ่งกว่าโจทย์พิสูจน์เรขาคณิต เพราะคำตอบไม่ต้องแสดงวิธีทำ แค่รู้สึกก็เพียงพอ มือของมิ้นขยับไปแตะหน้าอกขวาของเขา รับรู้การเต้นที่สอดจังหวะกับของเธอ สองเต้นหนึ่งเพลง เธอหัวเราะเงียบๆ น้ำตาอุ่นไหลช้าเหมือนช็อกโกแลตดำละลาย ภูผาใช้บังทังเช็ดอย่างทนุถนอม นักศึกษาคนใหม่ ห้ามร้องไห้เยอะ เดี๋ยวตัวหนังสือเลอะ เธอตอบขำๆว่า ก็หัวใจมันฟองโต คำว่าฟองโตกลายเป็นรหัสลับของสองคนตั้งแต่นั้น ฟองจากนมบนลาเต้ ฟองจากความฝันที่พองตัว ฟองจากความรักที่เบา นุ่ม ละเอียด แต่เต็มถ้วย ค่ำลง ดอกไม้หยุดปลิว เหลือเพียงแสงไฟอุ่นบนทางเดิน เขาจับมือเธอแน่นขึ้นหนึ่งมิลลิเมตร พอให้รู้สึก แต่ไม่แน่นเกินไป เธอบีบกลับเบาๆ ทั้งคู่ก้าวไปข้างหน้าพร้อมกัน เสียงรองเท้ากระทบพื้นเปียกราววงดนตรีกลองเบาที่คุมจังหวะให้หัวใจ
รักที่เติบโตสวย ไม่ใช่รักที่รีบเร่งหรือเสี่ยง แต่เป็นรักที่ตั้งใจอ่านคู่มือกันก่อนเริ่มใช้งาน คู่มือชื่อว่า เคารพ ขอบเขต และอนาคตร่วมกัน เคล็ดลับจากภูผาและมิ้น ตั้งเป้าหมายคู่ วางตารางอ่านหนังสือเหมือนวางตารางเดท ให้เวลากับความฝันของกันและกัน เท่ากับเวลาคิดถึงกัน สื่อสารแบบไม่ขาดบรรทัด แทนที่จะเดา ให้ถาม ตรงไปนุ่มนวล ความเข้าใจคือปากกาสีดำที่ทำให้ตัวอักษรชัด ให้เกียรติขอบเขตเสมอ จับมือเมื่ออีกฝ่ายโอเค ก้าวช้าเมื่ออีกฝ่ายต้องหายใจ ความสุภาพคือความเซ็กซี่ที่ยั่งยืน ชมความพยายามมากกว่าผลลัพธ์ วันที่ตกก็ยังคู่ควรกับอ้อมกอดกำลังใจ รักที่ดีคือสนามซ้อม ไม่ใช่ศาลตัดสิน รักษาความฝันของตัวเอง การมีแฟนไม่ใช่การวางปากกา แต่คือการเติมหมึกให้เข้มขึ้น คนรักที่ใช่จะทำให้ความฝันอ่านง่ายขึ้น ไม่ใช่ถูกขีดค่า คำคมสั้นๆ ทันยุค รักที่ชัดต้องอ่านง่ายกว่าข้อสอบที่ยาก ขอบเขตชัดคือกุญแจ ยิ่งเคารพยิ่งใกล้ ความอ่อนโยนคือภาษากลาง เรียนรู้ได้ตลอดชีวิต เดินช้าไปด้วยกันดีกว่าวิ่งเดี่ยวแล้วหลงทาง ถ้าเป็นคุณจะเลือกจดหมายตอบรับเข้ามหาวิทยาลัย หรือจดหมายรักก่อนกัน แล้วเพราะอะไรล่ะครับ คะ เล่าให้เราฟังใต้คลิปหน่อยสิว่าคำแนะนำหรือกำลังใจแบบไหน ที่ครั้งหนึ่งเคยพาคุณผ่านด่านชีวิตยากๆมาได้ ขอให้ทุกคนเจอคนที่จับมือแล้วหัวใจฟองโตเหมือนลาเต้แก้วโปรด นุ่ม ลึก อุ่นใจ และทำให้วันธรรมดากลายเป็นบทที่อยากอ่านต่อเสมอ รักให้ชัด เคารพให้พอ แล้วพรุ่งนี้เราจะสอบผ่านเรื่องหัวใจด้วยกัน